กรี๊ดคู่รักตระกูลดังวางแผนอนาคตแล้วรวยเวอร์ซื้อที่ดิน2ไร่เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและอยู่ด้วยกันมีแต่รอยยิ้มจริงๆค่ะระหว่างดาราสาวชื่อดังมากฝีมือแก้มบุ๋ม-ปรียาดาสิทธาชัยและแฟนหนุ่มพีท กันตพร หานพานิชทายาทรุ่นที่2เครือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์และยังรวมโรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลและโรงพยาบาลการุเวชรวม15โรงพยาบาลซึ่งเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งหลายคนก็ต่างลุ้นรอฟังข่าวดีล่าสุดถามถึงเรื่องวางแผนอนาคตหนุ่มพีทเปิดใจผ่านสื่อบอกว่าตอนนี้รออดทนอีกนิดเรื่องเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแบบไหนยังไม่บอกสำหรับการวางแผนอนาคตคือมีแผนแล้วซื้อที่ดินแล้วใกล้ๆกับบ้านที่เราอยู่ที่มีที่ดินเกือบๆ2ไร่